คลิปนี้เราจะพาไปชมกำแพงหิมะนะคะ ที่เมืองโทยาม่าค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ เรานั่งรถไฟจากสถานีมัตสึโมโตะไปลงสถานีชินาโนะโอมาชิค่ะ สถานีต่อไปนะคะ ชินาโนะโอมาชิ เราจะลงไปฝากกระเป๋าไปนู่นไปฝั่งโทยาม่าเลย เราจะไปขึ้น Japan Alps อะไรไม่รู้ <laughs> อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาสักอย่างหนึ่งซากุระบานเต็มต้นเลยนะคะ หน้าหน้าสถานีชินาโนะโอมาชิ ฝากกระเป๋าสัมภาระใบใหญ่ใบละ สี่พัน เยนนะคะ ข้ามฝั่งไปแล้วเราก็ไปรับที่สถานีโทยาม่าค่ะ บริเวณนี้จะเป็นคุรุเบะคุโรเบะ Dam นะคะ เป็นเขื่อนคุโรเบะ โอ้สวยมาก ดูค่ะ ดูเงาสะท้อนน้ำอ่ะ เห็นไหมคะทางนู้นเป็นโค้งโอ้สุดลูกหูลูกตา ว้าวว้าวว้าวสวย ไปต่อค่ะ สถานีต่อไปเวน Center of Kurobe Dam นะคะ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เมตร ความอะไรเนี่ย length เนี่ย ความกว้างเหรอ <laughs> ไม่รู้ไว้ เออ โอเค กำแพงหิมะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อ
โอ้ไม่ยอมรับสายวะ
เดี๋ยวต้องไปต่อกระเช้า ขึ้นไปข้างบนนู่นน่ะ นู่นนู่นนู่นต่อไปก็จะเป็นกำแพงหิมะแล้ว
นู่นมันลงมาลงอยู่ข้างล่างกันนะ <laughs> ใช่ไหม
ไปแล้ว เสียวเว้ย
มาแล้ว
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว อุ้ยเสียวท้องอ่ะ <laughs> ดูข้างล่างค่ะ อ่า เออ เออพี่อาร์ตทำแนวตั้งไป ดูสิเหมือนมีนกหนู โผล่มาให้ดูอ๋อสวย
ワンスパン方式を採用している点です。
หิมะข้างล่างหิมะเขาเล่นสกีกันแน่เลยนะพี่อาร์ตนะไหม
อะไรลงมา
เออ
นี่มันอยู่อยู่ข้างล่างกันนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันเล่นอยู่
อ๋อเหรอ
นั่งก็อยู่เป็นกลุ่มอยู่
อ๋อเหรอ อืม สวยดูท้องฟ้า นี่เราจะไปกำแพงหิมะแล้วนะคะ The Murodo Station นี่แหละ กำแพงหิมะ ได้เห็นแล้วค่ะ ของจริง ไม่ใช่ของปลอม
Please change here for the Tateyama Highland Bus.
ทางอุโมงค์เวอร์ ขึ้นกระเช้าแล้วต่อด้วยรถไฟฟ้านะคะ ลอดอุโมงค์ทาเตยามะค่ะ เพื่อไปกำแพงหิมะแล้วนะคะ ตรงนี้ เย้ ถึงแล้วเย้เย้อันนี้สององศาเย็นไหมพี่อาร์ต Snow Wall วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า เห็นไหมคะ ความสูง สิบหก เมตร อืม สององศาซีว้าวว้าวว้าวดูด้านหลัง ดูด้านหลัง
เขาให้บัญชีด้วยเหรอ
นี่ไงพี่ นี่ไง นี่ไง
เขามีวันที่บอก
ใช่
อืม
แล้วใคร
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ ว้าว เดี๋ยวเดินไปตรงนู้น จะหนาวไปถึงไหน ลมก็เย็นมาก ลมก็เย็นมากค่ะ ตอนนี้เป็นขากลับค่ะ เราลงจากกำแพงหิมะนะคะ ไปฝั่งโทยาม่าค่ะ ผ่านกำแพงหิมะ ยาวๆเลยค่ะ สวยงามมาก ไปชมวิวพร้อมกันกับเราเลยนะคะ โอ้โหดูนะโอ้
เอาลงไม่ได้
ไม่ลงไม่ลง
ลงที่ลง
อืมจะไปลงทำไม อืมโอ้โอ้
ลองไม่เอา
ฮะ
บอลถ่ายไว้ป่ะ
อืม
ถ่าย
เดี๋ยวเผื่อพี่ไม่ได้ให้พี่ไม่ได้ถ่าย
โอ้สวยอ่ะ หืมดูหิมะตรงนั้นเลย โอ้ดูตรงนู้นเลยป๊าดสวยมาก อืม อืม
เอาจอให้ถ่ายรูป
จอดให้ถ่ายรูป อันน่ารักจริง รถบัสจะไต่ถนนลงมาเรื่อยๆ เลาะริมเขามาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาถึงสถานีทาเตยาม่าค่ะ เพื่อลงรถรางอีกทีหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่รถราง เขาเรียกอะไรอะคะ ลงกระเช้าอีกรอบหนึ่งค่ะ ถึงสถานีทาเตยาม่านะคะ เป็นอันสิ้นสุดการเดินทาง Japan Alps ของเราค่ะ เจอภาษาไทยด้วย ยินดีต้อนรับว้า ไอยา ทาเตยาม่า ตอนเราไปตรงสถานีทาเตยาม่านะคะ มีต้นซากุระกำลังบานฟูบุมสวยๆค่ะ เราก็ขอจบคลิปของเราด้วยดอกซากุระบานนะคะ ตรงสถานีทาเตยาม่าค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนช่อง Sister Journey นะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นเมืองทาคายาม่าค่ะ ไปเจอซากุระอีกแล้วค่ะ กำลังฟูบูมเลย สวยมากค่ะ อยู่ตรงสะพานแดงนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย